ปาดบ่คิดบ่ฝันครับ ว่าสิได้เฮ็ดอ้อมไก่ให้
ทาเขา
พี่แม่นมานิวันกินครับ
อืม
โอ้
มาเด้อพี่น้องเป็นบุญปากผมเหมือนกันแหละครับ
นี่ ไปตะบ้านอ้ายเราเฮ็ดให้กินไหมต้มไก่ ต้มปลาทั้งลาบงัว
ไปงวดหน้าก็สิไปเฮ็ดให้กินให้เขา
อันนี้
พี่เอ
ละ
อันนี้ไม่ยังครับ
พี่เอเดี๋ยวให้เม
อ้อม
ออม
ย์มานั่ง
อ้อมไก่บ้านไหม
นิดเดียวเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ไปตลาดได้ซื้อ
อืม
พาไปกิน
ไก่มาสี่ตัว
อืม
เดี๋ยวพาไปกินเลย
เอ้าไก่บ่มีตับติ
มีอยู่เด้ใส่กันเบิดเหรอ
ใส่ตับคือหาบ่พอไตก็บ่มี
โอ้กินเบิดแล้วบ่
บ่มีตับก็บ่มีไตก็บ่มีมีแต่ตีนอยู่นี่
ก็เลย เห็นผักซี่แม่มันงามเลยซื้อผักซี่มา
นั่นเห็นบ่นี่ตีนเห็นบ่เด้
เข้าถึงแล้วครับตอนนี้กำลังเดินทาง
ก็เขาหน่อยค่ะแม่มันเป็นกล้องเขาหน่อยค่ะ
ทีมงานนำเพชรสตูดิโอ
คุณมะเดี่ยว
กลับมาแล้วเหลือแต่เขา
มีข่าวดีจะบอกค่ะทุกคนคือที่พักที่สกลเต็มหมดเพราะว่าเขาพรุ่งนี้เขามี
อ้อมไก่บ้าน
ไม่เป็นไรไปซื้อเต็นท์
บวงสรวงพระธาตุเชิงชุม
เอา
ไม่ได้
หมายถึงว่าสิไปสกุลต้อยบ่นี่กินแล้ว
ใช่ ใช่พี่เพราะว่าหนูจะ
งานผู้ใดอีก
ถ่ายพี่จินตลา
ไปซื้อเต็นท์เสร็จแล้วไปกางที่วัดเลย
เจ้าคือเดินสายคักแท้เพิ่นคักก็หมอลำหมุนตัวนี้
ไปซื้อได้นอน ถ่ายพี่จินตลาเพราะว่านางมีงานพระธาตุเชิงชุม
ต้องกับนอนกาฬสินธุ์ นอนสมเด็จก็ได้
มันสิเด้อแล้วก็มันดอกเพลงเนาะ
นอนสมเด็จจังความไป
นอนสมเด็จตื่นเช้าก็ได้ขามเขา
บอสโจยกโปให้แน่บอสโจ ไอ้แม่นยกโปให้แน่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
เสียดโปกหนึ่งสอง
โรงแรมอยู่ตรงข้าม
สุดยอดครับ ไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวทากล้องเขา
ไป
มีอะไรจะเอาซ้อนมา
คิดฮอดเลยนี่
เนี่ย
คิดฮอดฟาร์มควายเลยนี่
เออ
ไปบรรยากาศโอ้ยกินมันแซ่บยังคิดฮอดเลย
ไป
ไม่ไปนอนไปนอนอันนี้หรอ
บรรยากาศ พักผ่อนคลายสมอง โล่งดี
ไอ้กินฮอดเฮียหน่อยนะเอา
ไปนอนกาฬสินธุ์แล้ว
มื้อนั้นน่ะ
อืม
กินพ่อเราอยู่เด้
คือแบบนางรำ
นั่นแล้ว
นางรำเยอะมากอย่างเงี้ยเขาน่าจะแบบ
บรรยากาศสวัสดีมากพ่อ
อุดรแต่ ไอ้ตักมาอีกนั่นก็ได้นั่น
พระธาตุเชิงชุม
นั่นถ้วยนั่นอยุถุงนั่นตักเลย ผู้พ่อกินหรอกพอดีละโอ้สื่อไก่มาสี่ตัวพอดี อ๋อวาสนาคือดีแท้เจ๊เจ้าไหม
แม่นบ่มาใส่เฮาบ่นี่โอ้บ่แม่น
ได้กินได้กินค่ะได้กินฝีมือพี่มะเดี่ยวนะคะแล้วเจ้าทำไมไม่กินกับเพื่อนอ่ะ
ระวังอย่าเนาะ
กินขนมปังพอจะกินเยอะเลยนี่เฮ็ดแล้วแล้วกินขนมปังนุ่มโตได้แล้วนี่
เนี่ย
หมกกระซิวมันก็เฮ็ดบ่ครับ
บ่อนผมไปคว้างถมนี่ผมได้ซื้อมาเป็นตาแสบไหม
อืม
ผมได้ซื้อมาไว้ไหมไอ้
ก็ว่าเฮ็ดเองโลด
อันละซี ก็เฮ็ดเป็นอยุ่นแล้วแต่ว่ามัน ไปซื้อไก่ก็เลยเหลียวเห็นก็เลย
อืม
บ่คิดว่าไอ้สิกินข้าวนำดีเดี๋ยวนี้
หน้าที่ยกลังอ้ายสิเป็น
พอดีเลย เป็นในรสชาติบ้านๆบ่
สุดยอดครับ ผักอีตูครับ
มื้อนั้นเฮ็ดอันไก่ใต้น้ำมื้อก่อนนี่
อืม
มื้อนี้ก็เลยกินแล้วไก่ใต้น้ำก็เลยโอ้ยออมดอก
กินผักอีตูเนี่ยมันได้อารมณ์
พี่โรนั่งเลย
แม่นมันต้องใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูข้ามแบบข้ามไปเลย
ออม ไอ้ตูต้องใส่ออม
มีผักกินแย่งเนาะ
ผักซี่เขาเจ้าก็ปลูกเองไหมงามๆ
พี่หนูชิมอันนี้คือปลาซิวค่ะ
ฮะ
ช่องประโชคเต็มเลยค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมด้วยล่ะบ่พี่
เรา
ยังเออบ่ลืมหรอกไปหั่นละ
อย่าลืมมองนี่เห็นไหม
เฮ้อ
โอ้
มันจับง่ายมันเป็น ไม่หนี
สุดยอดดิ มึงดูดิมาพี่กองพี่โอ้ย
งั้น โจถ้าหนูจองได้
ใส่คือบ่ล่ะบ่แม่นแนวนะแบบนี้
เอายามมันมีกับเวลาอยู่หลังห้าน
เออ
เวลาอยู่ทงอยู่ทาเวลาไปคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเขาในเมือง
อืม
เออ อันนี้
เวลา
ของฝากจากพี่แม่นซื้อมาฝากในห้างมานะ
เออ
สุดยอดอีหลีครับศิลปินซื้อมาฝากในห้าง สวยงามเลยครับหลุยส์วิกตองคนนี้นี่
ใส่กับ ใส่สูตรใส่กับสูตร
เออ
เออใส่กับสูตร โอ้ยมันเสีย มันได้แท้มันถุงใส่รองเท้าติ
นี่
โอ้ยมันเสียป๊าดกิ่งไผกิ่งมัน
ของยี่ห้อเนาะ จักบาทตัวนี่บ่แม่นของละ5 บาทเด้นี่
เออ เอาไปบูป้ากระโดงห้างเลย ไล่ไป
อันใส่อยู่หั่นก็เท่าใด 39,000บ่
เออ
ไล่อันทายอยู่หั่นไปบุกหลังเวที ต้องขอบคุณพี่แม่นครับ เอาขึ้นไปเอาเขาจังได๋ว่ามอไซค์
รถเยอะออกลำบาก
ถ้าเขาน้ำเสียนนท์ดีเลยเสียนนท์ขี่รถไปเอาเขาหลังหัน
โอ้ยบ่ต้องเข้าแล้วครับบัดนี้
ออก ออกมาแล้ว
ใช่ไม่ต้องไม่เป็นไร
โอ้ยอยากกินอยู่ดิหมกปลาซิวไหมไหม
ขนาดหนูไปตอนกลางวันมันเป็นเส้นที่หลบรถกันไม่ได้อะมันเป็นเหมือนวันเวที่เขามันเป็นดินแดง
เอาแม่เอาแม่
เกือบขับรถใหญ่ไปนะนี่
ต้องไปเข้าข้างหน้า ต้องเข้าอีกทางไปผ่านกว่า
ค่ะ เพราะว่าหนูเห็นโลกมันงามหนูเลยขับเบิงโลก สรุปถอยกันสนัน
อันนี้คือหมกไข่ปลาเหรอ
ไข่ปลาจ้า
มื้อวานนี่คิดอยากอันนึงแม่อัน หมูติดมันออมใส่อันบักฟักไปจังซี่แหมเสียบแกงไปจังซี่แหม
หมูติดมันใส่ผักขี้เหล็กกะทิ
แม่น
อืม
บอกไปว่าจะความแบบกลับไปเฮ็ด
ต้องไก่หม้อไก่เขย่าอย่างนี้ต้องทำไก่เขย่า
อันไม่ควรในอย่างใดเนาะ อยู่ทั้งรถอ่ะ
เฮ็ดเรื่อยเด้อยู่หลังหัน
อ๋ออยู่หลังห้างเฮ็ดได้แล้วเนาะ
ห่าลางมื้อก็ซื้อไก่มาย่างกินดิอ้ายแซ่บดีไก่บ้านย่าง
ไข่ปลาเด้นี่
อ๋ออยู่เป็นครัวหลังห้าง
แซ่บเด้นี่ อืมหมกไข่ปลาเนี่ย
เอานางครับแน่แน่หางนางนางหาง
พี่มาบ่พี่ละวันจันเพชรมาบ่
จัก เพราะว่าผมโทรหาแล้ว
พี่เดชเสียนนท์ไปเอาข้าวเหนียวอยู่หลังเวทีมาให้เรา
แล้วแต่เรา เพราะ
แล้วทีนี้รถมันก็จะติดอ่ะ
คันมันนี่เราก็เข้าไปงานนั่นตั่ว
แกเป็นมา
ไอ้เขาไปงานน้ำมันต์นี่มื้อนี้
ผมคือกลับครับ
โอ้กลับเลยบ่
เราได้พักซาทุ่งมาตั้งเทพไหม ขึ้นก็หากันยังเดิกๆอยู่คุยกันวันบินมาจากกรุงเทพ นั่งรถมาจากกรุงเทพ
อืม
ครับ
เย่
เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ไป
ปาด เสียนนท์ MV ต่อไปหนูให้ออก 30 วิเลย เจ้าแบบว่าน่ารักมาก ปกติออก MV นี่ได้เทียละ3วิ
อืม ไปกลาง
เอาเลย
เออผมไปไทยอ่ะพุ่น
จานเหรอลูก
โอ้
แบ่งเขาให้ไอ้
ขอบคุณเจ้าของสถานที่เด้ออีเมีย
ยังมากินข้าวอีกอยู่
เออ FC อุ๋งอิง เจ้าของเฮียนมาไทย MV พอดีครับพี่น้องครับ แม่เราดีใจลูกเต่ามายำ ซ้ำกันก็มาตรงเทพเด้อเนาะแม่นั่งแตกรวยๆอยู่ คน เออ มาจังสี่แล้วเนาะ ครับ
ว่างอยู่หันนี่บักหลายอยู่
เออ กินแล้วจังไปเอา
อยู่ดักแล้วเขาดิขวดนุ่งขวดน้ำนี่
กินแล้วจังไปเอา
หนูแบ่งมาแล้วไปเอาไปเลย
เอาเลยครับไป ขออนุญาต
ไม่ค่อยกิน
หมกปลาซิว
เปิดพี่น้องเขาเขียนจังได๋
เอาน้ำอยู่ในรถดีกว่าที่มันเป็นแพ็คอะมันเป็น
น้ำอยู่แพ็คอยู่ที่
หนูมีน้ำแพ็คอยู่
มันเหลือว่าผมซื้อมา โอ้ยนี่รถสวนนี่
มามามา
เอามา
กินไปเขาข้าข้อเนี่ยอยู่กับข้าวอีก
หมอหลายคนอยู่อยู่เนี่ย
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
โอ้ยกินอยู่เลยอ้อมไก่ที่บักที่
แซ่บบ่ อยากบ่ เป็นไดที่เด็ดบ่
หนกแล้ว
ความนก
เดี๋ยวกินอีกเด้อมาถึงมามาครับ
ครับผมแซ่บของแกแซ่บด้วย
อ้อมไก่อ้อมไก่ได้
เขาว่างเดียว
ไม่มีใครนั่งใช่ไหมนี่
ตรง
ไม่มีนะเลย
สมกับเปิดร้านเล่า เปิดร้านมาแล้วปีอยู่
ส่วนที่ได้รสชาตินี่เก่งมาสามเทียแล้วครับ
บอกกวนใช่ไหม
เอาเลย
แซ่บแซ่บ คนตับได้กันเมื่อเราได้เห็นตับไต
น้ำกลมมือเนาะ
ก็หยอกเรา
แซ่บเนี่ย
กันเห็นน้ำมันเขาบอกกันยัง ตับเต็นบ่ตายกินหมด
พี่พีเอาไปเลยพวกหนูเรียบร้อยแล้ว
คือผัดเผ็ดนกนะ
เนี่ย
พี่พียังกิน จะได้อะไรกิน
นางเสียน
ก็ให้ฟังยังไงก็ไปเอาเขาจังไหนก่อนไม่ใช่ว่าเขาเจ้ากำลังหนึ่งพอดีบ่ถามมันขึ้นบ่ยังไง
อันใด
เขา คือโดนอยู่
ไปกับพอดีพ่อลูกสาวลองเพลงกับท้ายคลิปน้
โอ้ย
ลาบอกพี่นะเออรถมันติดมั้งเนี่ยพี่นนท์ไปเอา
เออรถตอนออกมารถติดอีหลีอันยังเลย
คุณถ่ายกินเขาอยู่ไปถ่ายคลิปอยู่สิ
มันสิอดได้ติคนไปเห็นลุงยิงกำลังร้องเพลงอยู่บนยกกล้องขึ้นมาแม่นติ
ญาติพี่น้องทั้งบ้าน
ถูกต้องไม่บอกความจริงเนาะ
แต่พี่นนท์น่าจะรถติดอยู่เลย
พี่สนมา เอา มาหา มากินเขา
อืม
มาครับมา
มาค่ะ
มันเขาแรงเหรอ
แอดมินใหม่เพิ่ง
มาครับนั่งเดี๋ยวห่างผมก็ได้นี่
นั่งเขากัน
มามามาพี่มาน้ำมูพี่
มา เดี๋ยวบอกพี่มาหา
นั่น
มาครับมามามา
ไปถ่ายคลิปเลยไปเต้นนะฮั่น
หรือว่าเราบอกกินข้าวแรง
ว่าป้อนนะฮั่น มาหาไหม
ของย่างครับพี่น้อง
เบิดไปว่ามั้งอย่างเงี้ย